ตามหาต้นไม้ด่างในป่านะครับ วันนี้มาดูต้นไม้ด่างในป่า เห็นมีอยู่ ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ต้นอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นพลูด่างหรือเปล่าครับ ในดูใบครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นพลูด่าง นะครับใบก็ออกด่างๆนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ น่าจะโอเคอยู่ครับ ปลูกลงกระถางน่าจะสวยอยู่ครับตรงนี้ครับนี่ต้นนี้ครับ พลูด่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้นนี้ครับมันก็ด่างๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยสวยอยู่ครับถ้าเอาปลูกลงกระถางก็สวยๆอยู่นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็น พลูด่างหรือเปล่าไม่รู้ครับเพื่อนเยอะแยะเลยครับ แต่ใบเขาด่างบางใบครับบางใบก็เขียวแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่บางใบก็ด่างครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่มีครับ มีแต่หญ้าเต็มต้นไผ่เต็มเลยครับ ไม่มีครับเพื่อนๆตรงนี้มีแต่ป่าไผ่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะเพื่อนมีแต่หญ้า ครับ มีแต่ป่าหญ้าไม่เห็นใบไม้ด่างเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ไม่มีมีแต่หญ้าเพื่อน ตรงนี้น่าจะเป็นที่โอ้นู่นครับเพื่อน ตรงนี้น่าจะเป็นที่เขา ทำอะไรไม่รู้นะครับ หลังวัดเก่านะครับเพื่อนครับอู้นู่นครับเพื่อนผมเห็นแล้วครับนู่นครับ เจอไม้ด่างแล้วเพื่อนไกลๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อน นู่นครับ นู่นนะไกลหน่อยผมเห็นไม่ชัดครับเพื่อน ดูเหมือนจะเป็นสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็น พญาเสือโคร่งหรือว่าจะเป็นเทพนิมิตใบด่างไม่รู้ครับเพื่อนไปครับไปดูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ นู่นครับเพื่อน ไกลหน่อยนะครับ พาไปดูใกล้ๆครับ อันนี้เป็นหลังวัดเก่าเพื่อน นี่ครับเป็นหลังวัดเก่านะครับเพื่อน โอ้เจอแล้วครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนครับเจอแล้วครับ นี่น่าจะเป็นต้น เทพนิมิตใบด่างครับต้นใหญ่เพื่อนดูครับ ต้นใหญ่ครับเพื่อน เจอแล้วครับ นะครับเจอแล้วครับ นู่นครับเพื่อนโอ้นู่นครับ ข้างในต้นเล็กครับเพื่อนมีลูกเขาอยู่ นะครับ 2-3 ต้นครับตรงนู้นครับนี่ครับ โอ้แต่ต้นนี้ใหญ่เพื่อนนี่ครับโอ้โหสวยงามมากครับ เพื่อนดูครับต้นนี้ครับเทพนิมิตใบด่างครับ ผมดูไกลๆนึกว่าสาวน้อยปะแป้งนะครับใบเขาคล้ายๆเหมือนกันดูครับ อันนี้ใบไม่ด่างเพื่อนเนี่ยใบปกติจะไม่ด่างแบบนี้ นึกว่าต้นพญาเสือโคร่งอะไม่ใช่ครับเพื่อน เนี่ยต้นใหญ่ครับ นี่กิ่งเขายาวอย่างนี้เลยครับเพื่อนโอ้โหนี่ครับ นี่ยาวขึ้นมาตรงนี้เลยครับ โอ้โหโชคดีครับเดี๋ยวเอาไปตัด เป็นท่อนๆๆแล้วก็เอาไปชำให้มันแตกกิ่งแตกก้านใหม่นะครับ ดูครับมันแตกข้อตรงนี้ครับเพื่อน แล้วขึ้นไปต้นใหญ่เลยครับเพื่อนนี่ครับเทมิใบด่างครับเพื่อน ดูความสวยงามของเขาครับ นี่ครับด่างใหญ่ครับเพื่อนนี่ใบเบิ่มเลยครับ ดูมือผมครับเนี่ยใบใหญ่จริงครับเพื่อนนี่ เดี๋ยวดูใบเขาครับ เห็นไหมครับเพื่อนใหญ่มากครับ ใบใหญ่จริงครับนี่ใบด่างครับเจอแล้วครับ โชคดีมากครับวันนี้นะครับ ไปหาไม้ป่านะครับ หาไม้ด่าง แถวหลังวัดนะครับในป่า นะครับ เจอต้นเทพนิมิตใบด่างครับต้นใหญ่เลยครับเพื่อนนี้ครับ โอ้ยสวยงามมากครับ เพื่อนๆลองเพื่อนๆก็ ลองไปหากันดูนะครับ อาจจะมีครับ นี่ครับเทพนิมิตใบด่างใบใหญ่ครับเพื่อน ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมกดไลค์กดติดตามให้ช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆ การหาไม้ด่างมานำเสนอครับเพื่อนๆครับ